สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เช้าวันที่สองพฤษภาคมเนาะลูกไก่รุ่นนี้ก็ เข้าสู่ วันที่สามแล้วนะครับเนาะ ก็สองวันกว่าย่างเข้าวันที่สาม นะครับ ลูกไก่ ที่นำมาเลี้ยงรุ่นนี้นะครับ จะแตกไซส์เยอะ เพราะว่า มาจาก คนละสถานที่แล้วก็มาเวลาไม่ตรงกันนะครับ คำว่าแตกไซส์ก็คือจะ ขนาดจะหลายขนาดมากนะครับ ก็วิธีการเลี้ยงนะครับ สำหรับไก่เล็กนะครับ หรือว่าไก่ใหญ่แต่ เริ่มต้นที่ไก่เล็กก่อนเนาะ ก็คือ การปรับรางน้ำนะครับ การปรับรางน้ำนี่ครับ จะต้องนะครับ ให้รางน้ำต่ำ หมายถึงว่าให้อยู่ที่ประมาณ อ่า เอาเอาเอาเกณฑ์ เอาเกณฑ์ไก่เล็กเป็นหลักนะครับเนาะ สังเกตว่าไก่ตัวไหนที่เล็กสุด นะสังเกตเอาใช้หลักสังเกตเอา ไก่ตัวไหนเล็กสุดก็ปรับรางน้ำให้ประมาณสายตาของไก่ตัวนั้นนะครับเนาะ เพื่อที่จะให้ไก่ ที่ตัวเล็ก นะครับ ได้กินเต็มที่นะได้กินทันเพื่อนจะได้ตัว โตทันเพื่อนพูดง่ายๆคือเขาจะได้ทันเพื่อนนะครับเนาะ ทั้งน้ำหนักทั้ง ทั้งหุ่นเขาจะได้ทันเพื่อนนะครับ ตอนนี้ก็เวลาตีห้ากว่าๆเนาะ เด็กๆก็สดชื่นนะนะครับเข้ามา ผมเข้ามาตีสี่นะครับ ก็ พอมาปลุกเขาเขาก็วิ่งเลย ครับก็ถือว่า ไก่รุ่นนี้นะครับ สดชื่นดีนะครับ ถ้าไก่ถ้าถ้าเขากินดีนะครับดูดูที่ตาดูที่หุ่นเขานะครับถ้าเขากินดีอยู่ดี น้ำหนักเขาจะ เขาจะโอเคแล้วก็หุ่นเขาก็จะโอเคนะครับนี่ โอเค นะครับ นี่แหละก็คือการเลี้ยงไก่ถ้าถ้าไก่แตกไซส์เยอะนะครับก็ หลักต้นง่ายๆก็คือ การปรับรางน้ำก็ต้องให้ เอาตามไก่เล็กเป็นหลักนะครับ อ่าคลิปหน้าผมจะมาพูดเรื่องของอ่าสุขภาพไก่แล้วก็เรื่องของอ่ามูลไก่นะครับว่า อ่าเราควรสังเกตแบบไหนนะครับแบบไหนจะ ต้อง ทำยังไงนะครับนะแบบไหนปกติแบบไหนไม่ปกตินะครับโอเคนะครับคลิปนี้ขอชนลาพี่น้องไปก่อนนะครับคลิปหน้า เราจะมาทำ วิธีการดูมูลไก่ว่า แบบไหนปกติแบบไหนไม่ปกติเนาะโอเคครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ